สวัสดีครับ มาพบกับผมบีกับรายการ Money Fast เช่นเคยนะครับผมเรามีรายกลุ่ม ในส่วนของถ้าใครสนใจเข้าคลาสนะครับ เรียนนะครับ เทรดหุ้นนะครับ เราก็มีรายกลุ่มกันนะครับ คราวนี้ก็คือพี่จะมาพูดของ วันนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด เป็นวันวันจันทร์เนาะ เปิดมาเนี่ยแดงก่ำ <laughs> แดงกันทั้งกระดานนะครับ คือต้องบอกว่าแดงจริงนะครับเอ่อตัวเดี๋ยวพี่ขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า capture ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เปิด portfolio นะครับ คือหุ้นที่พี่ซื้อไว้นะครับ ก็แดงทุกตัวนะครับ ต้องบอกว่าแดงทุกตัวจริงๆนะครับ คือติดลบ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ อันนี้ถามว่าซีเรียสไหม เอ่อ มันเป็นปัจจัยภายนอกครับ เราต้องมาคุยกันก่อนนะครับ ว่าการซื้อหุ้นเนี่ย คือปัจจัยภายในเนี่ย เราไม่มีปัญหานะครับ เพราะเราดูกราฟดูผลประกอบการดูอะไรของตัวหุ้นเนาะ เพื่อความแบบว่ามั่นใจในการเข้าเทรดซื้อหุ้นนะครับ ส่วน เอ่อ ปัจจัยภายนอกนะครับ เช่นโควิด สถานการณ์การเมือง สถานการณ์ต่างประเทศอะไรต่างๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นปัจจัยทำให้ เรา เอ่อ หุ้นของเราที่เราซื้อไว้นะครับ ติดดอยหรือตัวแดงนะครับ แต่ว่าถามว่าติดนานไหม เอ่อ พี่มองว่า หุ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาวันจันทร์เนี่ย เพราะว่าเราพบโควิดนะครับ เราพบโควิดวันรู้สึกวันอาทิตย์ ถ้าจะไม่ผิดวันอาทิตย์หรือวันเสาร์คืนวันเสาร์เนี่ยครับ พบโควิด ห้าร้อย กว่าคน แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือ เอ่อ มันเป็นจิตวิทยานะครับ ในการ ในการเข้าซื้อขายหุ้นเนาะ มันเป็นการเทรดที่ใช้จิตวิทยาด้วย เพราะคนเราเนี่ยจะมีอาการตกใจ มีอาการแบบ ขวัญผวาเนาะ เมื่อวานเนี่ยถึงกับกระดาน error นะ เพราะว่าเอ่อหลายๆคนที่เป็นในกลุ่มพี่นะครับ ในกลุ่มเทรดเนี่ย คือแบบว่าเอ่อ น้องเขาก็ไลน์มาบอกว่าพี่ครับ เอ่อของผมอ่ะหลุดเลยนะ อินเทอร์เน็ตหลุดเหมือนเหมือนแบบ เอ่อตัว สตรีมมิ่งอะครับ มันมันหลุดสตรีมมิ่งตัวตัวหน้าจอที่เราดูกันอยู่เนี่ยมันหลุดเลยนะครับ หลุดออกจากระบบตลอดเวลานะครับ พี่ก็พี่ก็ว่าน่าจะเพราะว่าคนเทรดขายเยอะมากนะครับ เทรดขายเยอะมาก วันนี้ก็เลยมาพูดถึงว่า โอ้ มัน มันเป็นจิตวิทยาจริงๆนะครับ แล้วก็การซื้อหุ้นเนี่ย พี่ก็อยากให้มองเหรียญสองด้านเหมือนกันนะ ว่าโทษทีนะครับ การซื้อหุ้นเนี่ย มันมันพี่อาจจะเหมือนทำรายได้ตลอดเวลาที่น้องเห็นเนาะ คือทำกำไรตลอดเวลา เพราะว่าอันนั้นเป็นสถานการณ์ปกตินะครับ เราสามารถดูในส่วนของกราฟเอ่อฟิโบนัชชีได้นะครับ ว่าเอ่อมันทำงานยังไง มันมันไปต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเราก็เลยไม่ซีเรียสกันนะครับว่า ว่าเอ่อตัวหุ้นมันจะขึ้นมันจะลงแค่ไหน เพราะเพราะฉะนั้นคือวันนี้นะครับ ณ วันปัจจุบันวันนี้นะครับ มันจะติดลบเนี่ยเราก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวว่าเราหุ้นเนี่ยเราไม่ขายนะครับ เราก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับ ถ้าเป็นเงินร้อนเนี่ยน้องขาดทุนแน่นอน น้องต้องรีบขาย แต่สำหรับพี่เนี่ยหุ้นตอนนี้ทุกตัวในท้องตลาดมันถูกหมดนะครับ คุณจะไป cut loss ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ การ cut loss คือ cut เมื่อราคามันสูงอยู่แล้วเราถึงจะ cut นะครับ แต่ตอนนี้คือหุ้นทุกตัวในท้องตลาดเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยครับราคามันถูกลงมากเลยนะครับ น้องจะเก็บ วี ไอ ระยะยาวก็ได้ น้องจะเก็บระยะสั้นก็ได้ กลางก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับน้องนะครับ อย่างตอนเนี้ยเอ่อเมื่อวานเนี้ย ทางในลูกทีมพี่นะครับ ก็ ถ่ายหน้าจอมาส่งนะครับ บอกว่าพี่ติดลบ สี่หมื่น ติดลบ ห้าหมื่น คือแล้วแต่พอร์ตคนนะ พอร์ตบางพอร์ตก็คือแบบการลงทุนด้วยนะครับ วิธีการลงทุนการกระจายตัวของหุ้นด้วย พี่ซื้อหุ้นเนี่ยก็จะประมาณ สาม สี่ ห้า ตัวประมาณนี้นะครับ เอ่อ ไม่ไม่ซื้อสเปะสปะ ไม่ซื้อเยอะเกินไปนะครับ หุ้นพี่จะซื้อหุ้นตัวเล็กนะครับ ไม่ซื้อหุ้นตัวใหญ่มากนะครับ แต่บางตัวอย่าง เอส ซี เอ อย่างเงี้ยที่น้องเห็นอยู่หน้ากระดานที่พี่ซื้อไว้อะเนาะ ก็คือพี่ก็จะซื้อซื้อแล้วว่าทำกำไรในระยะยาวกว่านี้นะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะ เอส ซี เอ เนี่ยตอนนี้คือเหมือนกับใครๆก็ช่วงหนึ่งชอบกันใหญ่นะครับ เล่นกันใหญ่เลย ช่วงนี้ก็เมินกันใหญ่นะครับ เมินกันหมดนะครับ ส่วนหุ้นตัวอื่นที่น้องเห็นเนี่ยก็มันก็ไปตามตัวของมันนะครับ มันอาจจะติดลบช่วงนี้ก็เพราะว่าโควิดเนาะ เราก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปนะครับ ค่อยๆผ่านช่วงนี้ไป อ่า อย่าง ดับเบิลยู เงี้ย เอ่อ มัน ซี เอ แล้วนะครับ ก็ เอ็กซ์ ดับเบิลยู เนาะ ก็น่าจะ ตัวนี้น่าจะไม่ปันผลนะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ น่าจะไม่ปันผล คราวนี้ก็ราคามันก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ตกเป็นธรรมดานะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดมันเกิดขึ้น เราก็แค่ถือรอนะครับ เราก็ต้องใจเย็นนะ ถือรอ ส่วนคนไหนที่มีตลาดตรงส่วนอื่นที่ไปเล่นได้ หรือน้องที่ได้กำไรอยู่ตอนนี้ แม้กระทั่ง เอ่อ ตัว หุ้นเนี่ยเป็นตัวแดงนะครับ ก็ถือว่า น่าจะมีความสุขนะ สำหรับพี่ก็คือพี่ก็ไม่ได้โชว์ว่าพี่แบบโอ้บวกอยู่ตลอดคนเดียวนะครับ บวกอยู่ตลอดไม่ใช่นะครับ ก็ถือว่าเอ่อทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงนะครับ มันก็ต้องไปตามกลไกของตลาดนะ เราจะไปติดตามอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องดูว่าอ่าวันนี้เราเราเราลงเนี่ย พี่ก็โชว์ให้ดูว่าพี่ลงนะ พี่ลง พี่ลงทุกตัวนะครับ พี่แต่พี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คือหุ้นที่พี่ซื้อไว้พี่ก็โอเค แล้วก็รอแค่นั้นเอง ส่วน ตัวพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือ เออเป็นหุ้นที่มันกำลังกลับตัวเนาะ แล้วก็ขึ้นกลับมานะครับ ก็ถือว่าดีนะ สำหรับคนที่แบบว่าเออซื้อไว้แล้วมันกลับตัวได้นะครับ แล้วแล้วมันกลับตัวมาตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ เอ่อ โชคดีนะ อย่างหุ้นที่พี่ซื้อไว้เห็นไหมมันก็มีสองตัวที่มันเขียว แต่ว่าเขียวของมันก็ยังไม่บวกไม่อยู่ในแดนบวกอยู่ดีของพี่อยู่ดี คือมันไม่จำเป็นว่าต้องเขียวแล้วมันจะทำให้เราบวกขึ้นมานะครับ เราก็ต้องรอมันนะ เพราะว่าเนี่ยมันทำกำไรได้ต่ำนะครับ พี่ซื้อไว้ตั้งหลายบาทนะ แล้วก็มันก็ลงไปเยอะนะครับ ก็ก็ต้องติดลบเป็นธรรมดานะครับ เพราะเมื่อวานนี้มันกระชากลงทุกอย่างนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ แต่ตอนขึ้นมันขึ้นช้านะครับ เอ่อถ้ายังไงก็ เอ่อน้องก็ลองศึกษาดูนะครับว่าสนใจเล่นยังไงก็มาคุยกันได้นะครับ โอเค ถ้ายังไงก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ